อ่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง อ่ะ ผาแงงยิบตรงเดี๋ยวพี่น้องสิไปตรงป่า แต่ว่าสิไปอัดคันแท้ก่อนมื้อนี้สิไปเฮ็ดคลิปอยู่คันแท้พุ่นเด้อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> จะไปเฮ็ดคลิปอยู่คันแท้ แต่ก่อนจะไป แม่ครัว โอ้ อากาศร้อนเป็นคือฝนสิตกอีกเนี่ยคิดว่า กันยายน 68แม่ยะโส เซียนนาปู เอาเซียนนาปูก่อน เซียนนาปู เด่นล่าง ตัวติดล่างประกบคู่ เซียนนาปู เด่นล่าง ตัวติด ตัวติดล่าง อันนี้คลิปแรกเด้อเซียนนาปูมาลงประกบชุดล่างนี่พี่น้อง จะเพิ่มถามอันงวดที่ผ่านมาเป็นจังไดแต่เพิ่นเว้าสู่แม่ครัวฟังเพิ่นว่ามันเข้ามา6-7งวดแล้วตัวเด่นกับตัวประกบ แอน เอาน้ำแข็งใส่ติ๊กนี่เขาสองถ้วยเด้อ เดี๋ยวสิเอากระติกออกไปนั่งหาประตูกินน้ำนะเพิ่นประตูเพิ่นบ่น้ำไปจักเที่ย ไปสั่งหลาน เอาน้ำแข็งใส่กระติกน้ำเนาะ จับคู่ เซียนนาปูประกบคู่ครั้งแรกเด้อนี่พี่น้องเด้อ เพราะว่าจะเพิ่มถามว่างวดที่ผ่านมาเป็นจั่งใด เพิ่นมีตัววิ่งตัวแล่นแล้วก็ตัวติด เพราะว่าตัวติดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวติดกับตัวประกบ นี่ครับพี่น้อง <coughs> สำหรับชุดประกบคู่ของเซียนนาปู
แก้วน้ำไหม
เอาน้ำแข็งใส่ละบ่ ท็อปเอาน้ำแข็งใส่ละบ่ อ่ะ ไป เดี๋ยวแม่เสียมอไซค์ออกไปนำก้น อ่ะ จ้างหลานเขยเนาะค่ะ จ้างเพิ่นไปปั้นคันแทนาซอยมื้อนี้ มื้อนี้เพิ่นสิไปปั้นคันแทนา แม่ครัวขาดสามกองพี่น้องเอ้ย สิปั้นได้บ่ <coughs> บักจกอยู่ไสล่ะ บักจก สองดวงบ่ล่ะ อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง กำลังวุ่นวายกันอยู่ <laughs> นี่ค่ะพี่น้อง กำลังสิแต่งของขึ้นรถ แล้วก็ไปปั้นคันแทจ้างเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เซียนนาปูเด้อค่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะ เด่นล่าง 5 กับ 4 ตัวติดล่าง 2 1 6 จับคู่มี 25 15 65 62 61 64 และ 54 เอาเบิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้อง บ่เสียหลาย จักแม่นอีหยังเป็นหยัง จักน้ำแข็งพี่น้อง <laughs> เบิ่งไว้บ่เสียหลาย แนมไว้รอว่างวดสิมาสิเป็นจังใดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นประกบคู่ให้เป็นชุดแรกเด้อ สำหรับเซียนนาปู <coughs> เอา มักกะจัด บ่มักกะถัดไป ทุกอย่างกะเป็นแค่แนวทาง ให้ทุกท่านพิจารณาก่อนลงทุน เพราะว่าทุกอย่างเป็นแค่สูตรคำนวณ ไม่มีใครเต็ม 100% เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา อันนั้นไหม แนวมัดปากกระสอบ อ่ะ ขี่ซาเล้งไปนำพร้อมรถนี่ ครับ <coughs> อ่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เพิ่นสิออกไปปั้นคันแทให้มื้อนี้ เดี๋ยวแม่ครัวก็สิไปเฮ็ดคลิปอยู่คันแทพุ้นละมื้อนี้ <laughs> เอา แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขของเซียนนาปู พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ